จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ตั้งแต่ที่เขามี Facebook กันมานะครับ เอ่อผมก็เล่น Facebook มาโดยตลอดนะครับ แล้วผมก็ใช้เอ่อชื่อจริง โปรไฟล์จริงในการเล่น Facebook และผมก็มี Facebook เดียวมาโดยตลอด คือเอ่อรูปผมนี่ แล้วก็ชื่อผมคือธีรพงษ์เทพกร ธีรพงษ์เทพกร ผมใช้โปรไฟล์เดียวเอ่อรูปจริง ชื่อจริงมาโดยตลอด จวบจนกระทั่งเอ่อผมได้เดินทางสายจิตวิญญาณเป็น Spiritual Master ผมถึงได้ความรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วย เอ่อเมื่อก่อนผมใช้โปรไฟล์เดียวเอ่อใช้รูปที่เป็นรูปจริงนะครับ ในสถานะปัจจุบันจริงๆนะครับ แล้วก็โปรไฟล์จริงเล่น Facebook มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเล่น Facebook กับเพื่อน กับที่ทำงาน กับคนอื่นๆ ผมใช้โปรไฟล์เดียวครับ แต่คนอื่นนะครับก็จะมีการปลอม Facebook ปลอมหลายโปรไฟล์ โปรไฟล์นี้ใช้กับเพื่อน โปรไฟล์นี้ใช้กับครอบครัว โปรไฟล์นี้เอ่อใช้กับจีบสาว โปรไฟล์นี้ใช้กับที่ทำงาน พวกนี้ครับเขาจะมีหลายโปรไฟล์หลายตัวตน แต่ผมมีตัวตนเดียวโดยตลอดนะครับเอ่อการเดินทางสายจิตวิญญาณเป็น Spiritual Master ของผมเนี่ย มันทำให้ผมเอ่อรู้ว่าทำไมผมถึงใช้โปรไฟล์เดียวตลอด ทำไมผมไม่มีนิสัยเหมือนคนอย่างอื่น ชอบปลอมโปรไฟล์ ชอบใช้หลายโปรไฟล์ เป็นเพราะผมเดินทางสายจิตวิญญาณมาโดยตลอด เพราะความรู้สึกภายในมันบอกว่ามันมีบางอย่างให้เราจะต้องใช้โปรไฟล์เดียว ผมก็ใช้โปรไฟล์เดียวมาตลอดมาโดยตลอด และมันก็เป็นจริงอย่างนั้นนะครับเอ่อการเดินทางสายจิตวิญญาณ Spiritual Master ของผมเนี่ยทำให้ผมได้ความรู้ว่าชีวิตเนี่ยครับเราจะต้องมีตัวตน แล้วตัวตนของเรานะครับ จะต้องเอ่อมีการแสดงออกตัวตนในทุกๆพื้นที่ของชีวิตให้เป็นตัวตนเดียวกัน คือตัวเราเป็นความรู้สึกและอารมณ์ของเราหรือเป็นวิญญาณของเรา ถ้าคุณไปปลอม Facebook นะครับเอ่อใช้กับที่ทำงานอ่ะคุณก็มีตัวตนหนึ่งนะครับ ใช้กับเพื่อนคุณก็มีตัวตนหนึ่ง ใช้กับครอบครัวมีตัวตนหนึ่ง ใช้จีบสาวจีบหนุ่มคุณก็มีตัวตนหนึ่ง อันนี้แหละครับคุณมีหลายตัวตน การมีหลายตัวตนนะครับเป็นการเอาความปลอมเข้ามาในชีวิต หรือเอาอีโก้เข้ามาในชีวิต อีโก้มันคือความโง่ชั่วกลัวปลอม ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มที่จะปลอมโปรไฟล์ของคุณเข้ามาปุ๊บ เมื่อนั้นแหละครับ มันจะมาทางความคิดแล้ว มันจะสร้างตัวตนผ่านความคิดของคุณ ซึ่งมันไม่ใช่คุณ ความคิดไม่ใช่คุณ ความรู้สึกและอารมณ์เท่านั้นที่เป็นคุณนะครับ ผมเดินทางสายจิตวิญญาณนะครับ ผมใช้ ความรู้สึกว่าเราต้องมีเอ่อโปรไฟล์เดียวมีตัวตนเดียวซึ่งมันก็จริง มันทำให้เรามีตัวตนที่เป็นวิญญาณของเราจริงๆถ้าเรามีหลายโปรไฟล์นะครับหลายตัวตนนะครับมันหมายความว่าเรามีอีโก้ในชีวิตคุณเอาอีโก้เข้ามาอยู่ในตัวคุณนะครับตั้งแต่เขามี Facebook จนเอ่ออายุประมาณสักสี่สิบ สี่สิบนะครับผมมีโปรไฟล์เดิมมาโดยตลอดแต่เวลาผมได้ความรู้ทางจิตวิญญาณผมสอนความรู้ทางจิตวิญญาณคุณซึ่งเป็นความรู้ในโลกภายในอ่ะมันจะตรงข้ามและขัดแย้งกับความรู้ในโลกภายนอกซึ่ง มันก็มีคนเกลียดผมมีคนไม่พอใจผมมีคน รายงานผมมีคนว่าผมใช้คำหยาบคำด่ามีคน รายงานว่าผมทำลาย ชุมชน ผมสร้างความ เสื่อมเสียสร้างความ วุ่นวายให้กับชุมชนอะไรประมาณนี้ครับทำให้ Facebook ธีรพงษ์เทพกรผมโดนบล็อก ผม ระงับการใช้งานระงับแล้วระงับอีกนะครับผมก็เลยจะไม่ได้สอนจิตวิญญาณดังนั้นผมก็เลยสร้างเอ่อ Facebook ขึ้นมาใหม่ชื่อจอมมารจิตวิญญาณ ผมสอนโดยใช้เอ่อโปรไฟล์จอมมารจิตวิญญาณนะครับสอนแบบมารสอนมารนะครับเพราะว่าคุณเป็นมารคุณเอ่อมีอีโก้คุณมีความโง่ชั่วกลัวปลอมการสอนอีโก้นะครับมันต้องสอนด้วยภาษาหยาบภาษาต่ำเพราะมันเป็นภาษาเดียวกับอีโก้เป็นภาษาที่ทำให้เอ่ออีโก้เอ่อคนมีอีโก้มันเริ่มมองเห็นตัวตนของมันนะครับเอ่อผมก็โดนรายงานไอ้ Facebook จอมมารจิตวิญญาณผมก็โดน ระงับใช้อีกนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็น Facebook เอ่อจอมมารจอมลวงโลกสอนไปสอนมาก็มีคนเกลียดผมไม่ชอบผมก็รายงานผมอีก ยิงผมอีกทำให้ผมเอ่อตอนนี้มีอยู่ด้วยกันสามโปรไฟล์ครับแต่ละโปรไฟล์นะครับโดนระงับบ้างโดนแบบว่า ถ้าโดนเตือนบ้างครับสถานะบัญชีนะครับโดนเตือนแต่ว่าตอนนี้ผมหยุดอยู่แค่สามโปรไฟล์แต่ที่ชีวิตที่ผ่านมานะครับผมใช้แค่โปรไฟล์เดียวคือชื่อธีรพงษ์เทพกร ผมมาบอกคุณทำไม ผมมาบอกคุณว่าผมมาสอนคุณไงการใช้ Facebook นะครับเอ่อคุณจะต้องใช้ Facebook เดียวตัวตนเดียวชื่อจริงชื่อนี้ก็สำคัญนะครับมันจะต้องเป็นชื่อจริงในสูจิบัตรของคุณเพราะมันเกี่ยวข้องกับเส้นทางจิตวิญญาณของคุณด้วยถ้าคุณเปลี่ยนชื่อหรือใช้ชื่อปลอมหรือรูปปลอมนะครับมันไม่ใช่ตัวตนคุณแล้วคุณมีความปลอมในนั้นความปลอมนะครับมันคืออีโก้เมื่อมีความปลอมเมื่อไหร่มันจะทำให้คุณโง่ คือมันจะหลอกให้คุณปลอมอยู่เรื่อยๆจนชีวิตคุณปลอมคือมันไม่ใช่ชีวิตจริงของวิญญาณแต่มันเป็นชีวิตของอัตตานะครับ คุณจะต้องเอ่อเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อคุณเองนะครับที่จริงนะครับแล้วคุณจะต้องเอ่อมีโปรไฟล์เดียวแล้วก็เล่นในทุกพื้นที่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่บ้านเอ่ อกับครอบครัวหรือกับเพื่อน โดยด้วยตัวตนเดียว ถ้าคุณกินพื้นที่ชีวิตด้วยตัวตนเดียวอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะมีชีวิตที่เป็นคุณจริงๆ แต่ถ้าคุณปลอมนะครับ คุณเอาอัตตาหรือเอาอีโก้เข้ามาในชีวิต คุณก็จะมีชีวิตอยู่บนเส้นทางของอัตตา ซึ่งไม่ใช่เส้นทาง วิญญาณ วิญญาณทุกวิญญาณนะครับ มาเกิดบนโลกนี้นะครับมีเส้นทางจิตวิญญาณ คุณต้องใช้ชื่อของคุณเพื่อจะได้เข้า ใช้โปรไฟล์ของคุณชื่อของคุณเพื่อคุณจะได้เดินทางสู่เส้นทางจิตวิญญาณ ซึ่งมันเหมือนกันจะเอ่อจะ reverse จะกลับกันนะครับ เมื่อก่อนผมใช้โปรไฟล์เดียว แต่พอมาสอนคุณ ผมต้องใช้ถึงสามโปรไฟล์เพราะผมโดนระงับใช้นะครับสมผมก็พยายามสลับเปลี่ยนไปใช้เพื่อที่จะได้สอนจิตวิญญาณกับคุณนะครับเอ่อ ส่วนคุณที่เคยปลอมมา คนปลอมแล้วครับ จะไม่มีวันใช้โปรไฟล์จริง มันจะปลอมเรื่อยๆปลอมเรื่อยๆปลอมเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัยเขาแล้ว และเขาจะคิดว่าความปลอมของเขาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเขาเลย ไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาเลย แต่ในทางจิตวิญญาณนะครับ มันส่งผลต่อชีวิตเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มปลอม คุณเริ่มมีอีโก้เข้ามาในชีวิต เมื่อใดที่คุณเริ่มปลอม คุณมีอีโก้เข้ามาในชีวิต ผมโชคดีนะครับ ผมใช้โปรไฟล์จริงมาโดยตลอด ผมเริ่มปลอมก็เพราะว่าผมโดนระงับใช้ ผมเริ่มปลอมเมื่อผมฆ่าอีโก้แล้ว ก็ถือว่ารอดตัวไปสำหรับผมนะครับ เพราะในขณะที่ปลอมนะครับ ผมก็ยังใช้ตัวตนจริงอยู่นะครับอ่าผมปลอมหลังจากที่ผมฆ่าอีโก้ให้ตายแล้วนะครับ ก็เลยจะไม่มีอีโก้ แต่คนที่ปลอมมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ คุณจะต้องเปลี่ยนชีวิตคุณ คุณจะต้องเลิกปลอม ทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ คุณต้องมีชีวิตของคุณจริงๆให้ได้ มีโปรไฟล์เดียวและใช้โปรไฟล์นั้นในการเล่น Facebook อ่านี่นะครับเป็นความรู้ที่ ผมจะให้คุณจากประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ความรู้ที่ผมได้จากการเดินทางสายจิตวิญญาณ การเล่น Facebook นะครับ ถ้าคุณปลอมเมื่อไหร่นะครับ คุณเอาความปลอมเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณเอาความปลอมเข้ามาในชีวิต คุณจะเอาอีโก้เข้ามาในชีวิต คุณจะไม่มองเห็น คุณจะมองไม่เห็นว่ามันส่งผลกระทบยังไงต่อชีวิตคุณ แต่คนที่เป็นจิตวิญญาณจะมองเห็นว่าอีโก้มันลุมเล้าคุณ มันเอ่อมันกำลังแกล้งคุณ มันกำลังทำร้ายและทำลายคุณจากความปลอมของคุณเอง โอเคครับ อ่ายังไงวันนี้ผมฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับ เอออาจจะซื้อเพนดูลัมกับผมนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทพร้อมค่าส่งนะครับ หรือว่าบริจาคเป็นค่าใช้จ่ายรายวันให้กับผมนะครับ บริจาคได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ